วิสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังวันนี้ก็เป็นแถมวันหนึ่งที่ตัวเหตุครอบครัวมีใจ และเจตนาคือใจหอดลอดอีพ่ออีแม่คือใจหอดลอดมีโอกาสมีเวลาก็บ่ละ จะยังเอาไว้กินไว้ตานก็บ่ละจะยังเอาไว้เป็นเสบียงทำนำชะตาชีวิตครอบครัวตรงตัวหน้าที่การงานขอ คือได้กังกุงลุ่งเรื่องมามูลตุนเต้าใจยากใจยังไปตามหน้าแถมส่วนหนึ่งคือใจหอดรอดเป็นลูกเป็นหลานคือใจหอดรอด วันนี้มีโอกาสมีเวลาได้เอาสำรับกับข้าวมาโยมมาเว้นมากินมาตานมาอู้หอบอกเทวบุตรเทวดาแม่ธรณี เจ้าที่ดูแลพ่อกวยบ้านจองหอเฮียนช่วยมาฮับรับเป็นสักขีพยานช่วยมาเป็น สื่อกินสื่อตานกับลูกกับหลานไปบอกไปกล่าวหูกับอีพ่ออีแม่บ้านมงคงเพื่อให้ได้ฮับรับเอาส่วนบุญได้ฮับรับเอาส่วนกินส่วนตานแม้แต่ว่าบุญใดกินตังใดเป็นลูกเป็นหลานคือหอดรอดได้ก็ได้กำคือหอดรอด ได้อู้ได้จ๋าเมื่อเขาเจ้ามีชีวิตก็ดีสิ่งหนึ่งส่วนใดในครอบในครัวนเพชรกึดกินกึดตานเป็นลูกเป็นเต้าอีพ่ออยู่ที่ไหน อีแม่อยู่ตำใดได้คิดลายหมายกินกับลูกกับเต้าก็เพียไปฮือสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าแดนเจ้ากรรมในเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาที่ผ่านผ่านมาเหตุได้ยุบได้กรรมลูกหลานตันเต้าได้ล่วงได้ล้ำได้กั้งได้เกินก็ขออโหสิกรรมเป็นนิพพานธรรมบิสตอนย้อนมาพุทธมาปล่อยปิสตอนย้อนมาเป็นเกาะกำบังปกหุ้มเรียกหุ้มตัวครอบครัวตนตัวและเพชรเตียนเป็นสุขใจยากจะยังไปตั้งหน้ากินแต่แรเดเตอร์สิทธิกิจังสิทธิ ลาภังสิทธิลาโภอายุวันโนสุขัง ภะลัง